หำมะมี หำมะมี หำบักมี หำบักมี ถึงว่าหน่วยบ่งามนี่ โอ้ รู้ไหมว่าเจ้าเป็นอะไร พวงชมพูเชียวนะ เพิ่นว่าเด้ งามงามเด้นี่ บัวสีชมพู งามงาม แตกแล้วก็มีพุ้นน่ะ กำลังขึ้น หมากมีน้อยกำลังขึ้นก็มี นี่ ลูกนี้ใหญ่แล้ว รอกินได้เลย สุดอร่อยสุดแซ่บเลยนะนี่นะ มะมี่ชนิดนี้ลืมชื่อ ขอประทานอภัย แต่ว่าบัวนี้เป็นสีชมพู มาเอาไปกิน โอ้ ตาตี่นี่ นี่คือตาตี่ บ้านเฮาเรียกว่า หมากมี่ตาตี่ ถ้าเพิ่นบ่ทันสุกเพิ่นก็สิอยู่พุ้นล่ะ นั่น ตาเพิ่นก็ยังบ่ทันตี่เนาะ นี่ ถ้าจะสุกแล้วนี่ก็จะตาตี่ ขนุนไทยบ้านเฮา บัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เช้าๆ นี้สวัสดีค่ะ ที่ต้นหมากมี่นะคะ